ท่านเจ้าอาวาสอมเงิน300 ล้านเนี่ยเห็นมีรายงานข่าวบอกว่า นะหลวงพ่อได้เรียกผู้หญิงคนนี้เอามือถือมาแล้วก็มาทุบกันต่อหน้าเลยเพราะว่ากลัวมันจะมีคลิปอยู่นะครับเอามาทุบกันเลยเพราะนั้นก็ นะแล้วก็ต้องยอมจ่ายตรงจ่ายตังไปถ้าสู้แบบนี้หลวงพ่อก็หลุดนะ ข่าวเขาบอกว่ามีการเรียกเอามือถือของ สีกาเนี่ยมาทุบ นะครับว่าเนี่ยยังมีข้อมูลนะความสัมพันธ์ระหว่างหลวงพ่อกับหนูหรือเปล่า นะเพราะหลวงพ่อกับหนูก็รู้จักมาตั้งแต่สมัยเรียน นะหลวงพ่อก็ไม่ธรรมดานะ หลวงพ่อติดการพนันหรือหลวงพ่อติดหมีก็ไม่รู้ เพราะว่าหมีแพนด้ามันเยอะเดี๋ยวนี้ นะติดหมี นะครับนี่ก็คือเรื่องราวในการแนวสู้คดีผมว่ามาแนวเนี้ยเพราะดูข่าวเมื่อเช้าเนี่ย นะครับ นะครับเนี่ยบอกว่าหลวงพ่อกลับมาคราวนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมเลย นะครับนะฮะก็ว่ากันไปคือเมืองไทยเนี่ย ถ้าเรามีเงินมีเส้นมีพวกอะไรคดีมันก็เปลี่ยนไปอะ ฆ่าคนตายก็กลายเป็นเรื่องทะเลาะวิวาท นะพยายามฆ่าก็กลายเป็นทำร้ายร่างกายบันดาลโทสะเลยคือเงินมันเปลี่ยนได้หมด นะครับแล้วเวลาเราไปคุยกับตำรวจถ้าตกลงกันได้รูปคดีก็เปลี่ยนแล้ว รูปคดีก็เปลี่ยนไปตามเงิน เงินเยอะเส้นเยอะ ถ้าเรามีเงินมีเส้นรูปคดีก็เปลี่ยนนะ รายงานความคืบหน้าเขาบอกว่าคดีนี้ ตอนนี้ก็ บรรดาเจ้าอาวาสผู้ต้องหาทั้งหลายก็กลับคำให้การแล้วครับปฏิเสธแล้วครับไม่ได้กระทำความผิดตอนแรกก็บอกเกี่ยวกับการพนันตอนนี้ตั้งหลักได้แล้วตั้งทีมทนายสู้แล้ว นะครับบอกว่าเป็นเรื่องการกู้ยืมเงินเป็นอะไรต่างๆไปแล้วนะคือคดีนี้มันเงินเยอะเจ้าวาดอมเงิน300 ล้านเนี่ย นะมันเกี่ยวทั้งการพนันเกี่ยวทั้งเรื่องผู้หญิง นะเกี่ยวเรื่องผู้หญิงเรื่องอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันก็ คงต้องสู้กันต่อไปเพราะเงินมันเยอะ คดีเงินทอนวัดคดีโกงเงินวัดเนี่ยก็นะที่ผ่านมาศาลก็ยกฟ้องเพราะว่าการสอบสวนไม่ชอบลองไปดูคดีเก่าๆศาลยกฟ้องเพราะการสอบสวนไม่ชอบดังนั้นก็การสอบสวนก็ต้องระวัง เพราะว่า เจ้าวาดเนี่ยวัดดังเนี่ย นะครับที่เรื่องอมเงินวัดอะไรเนี่ย เงินมันเยอะเงินมันเยอะก็จ้างทนายความเก่งๆนะจ้างอดีตอัยการอดีตผู้พิพากษาอดีตตำรวจมาเป็นที่ปรึกษาเพราะวัดเนี่ย ตำรวจใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยระดับพลตำรวจเอกก็มีครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นมันมีข่าวลือว่าพบนามบัตรคนระดับพลตำรวจเอก นะเต็มกุฏิเลยครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถจ้างเอาพลตำรวจเอกมาเป็นที่ปรึกษาก็ได้เงินมันเยอะผลประโยชน์มันเยอะวัดนี้ นะครับเพราะนั้นก็โอกาสหลุดคดีมันก็มี วันนี้ก็อาจจะแบบเป็นข่าวใหญ่โตนะ นะครับนะว่าหลวงพ่อติดหมี นะครับ นะหลวงพ่อติดหมีแพนด้าหลวงพ่อติดปัคคล่าวันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยแต่พอสักพักเดี๋ยวคดีก็ยกฟ้อง นะครับมันมีโอกาสยกฟ้องนะเพราะว่าคดีเก่าๆนะระดับใหญ่ๆก็ยกฟ้องก็กลับมาเป็นเจ้าวาดเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นทำระวังเพราะเงินมันเยอะ เงินมันเยอะทนายเก่งๆก็เยอะ จ้างอดีตตำรวจนะเพราะว่าวัดนี้ตำรวจเต็มเลยนะ พลตำรวจเอกอะไรต่างๆเต็ม นะครับเยอะนะครับมันนะเขาก็มีพรรคพวกมีเส้นมีสายก็คดีก็มีโอกาสหลุด พยานหลักฐานมันจะเยอะแค่ไหนแล้วมัน จะสู้เส้นสายได้ยังไงทั้งเส้นทั้งเงินบานค่าทนายก็สัก10 ล้าน นะ10-20 ล้านก็สบายก็ทนายคณะนี้ก็ทำคดีนี้คดีเดียวก็20 ล้านไปอะค่าทนายไป20 ล้านสมมติ นะครับนะสบายไปนะฮะ นะครับกลับมาเดี๋ยวก็หาตังค์ได้ใหม่ นะครับมันไม่ได้ยากเยอะอะไร นะตั้งคดีว่าโดนหลอกบ้างผู้หญิงหลอกบ้างผู้หญิงแบล็กเมย์บ้าง นะเคยได้กับผู้หญิงบ้างเคยนอนกับผู้หญิงแล้วก็โดนผู้หญิงแบล็กเมย์พอโดนแบล็กเมย์ก็เท่ากับว่า เจ้าอาวาสก็ไม่ได้เป็นคนทุจริตแล้วเพราะเจ้าอาวาสโดนแบล็กเมย์โดนขู่บังคับ ผู้หญิงมีภาพโป๊เปลือยของหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็โดนบังคับขู่เข็น นะการกระทำต่างๆของหลวงพ่อเกิดจากการถูกบังคับ นะมีความจำเป็นจะต้องโกงเงินวัดนะ ผู้กำกับการแสดงเขาก็อาจจะซัดคดีวางรูปคดีแบบนี้หลวงพ่อก็หลุด นะครับเคยไปดูหนังหลังแล้วนะโดนบังคับ คือบังคับให้เอาเงินวัดออกมาเพราะว่าอะไรเคยไปนอนกับสีกาเคย ไปช่วยตัวเองนะอาตมาใกล้เสร็จแล้วนะครับอาตมาใกล้เสร็จแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็โดนบังคับก็วางรูปคดีแบบนี้ไม่แน่ก็หลุดคดีนะ หลวงพ่อก็กลายผู้เสียหายเดี๋ยวหลวงพ่อก็แจ้งความดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนี้ข้อหารีดเอาทรัพย์ มีคลิปความสัมพันธ์ระหว่างหลวงพ่อกับสีกา นะครับมันก็เคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาถ้าสู้คดีแบบนี้หลวงพ่อก็หลุด ก็กลับไปเป็นหลวงพ่อเหมือนเดิม นะครับแล้วก็เป็นไงรับเทศรับตังค์เหมือนเดิมได้สบายเลย นะเพราะการอะไรยุ่งเกี่ยวผู้หญิงก็มันก็อาบัติเดี๋ยวก็ปลงอาบัติก็เรียบร้อยแล้วนะ ผมดูแล้ว นะครับมันน่าจะเป็นรูปนี้นะเพราะคดีก็หลุดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนติดคุกก็อาจจะเป็น สีกาคนสวยคนนั้นคนเดียวหรือเปล่ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะเพราะในเมื่อเราโดนบังคับไงเราไปดูหนังหลังเนี่ยโดนบังคับเยอะเลยหนังหลังอ่ะ โอ้ดูหนังพวก Netflix มันแนวเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ไปจ้างนักกฎหมายผู้กำกับการแสดงอะไรมาวางแผนนะผมว่าไปแบบนี้นะน่าจะรอดนะสบาย นะครับสบายเลยครับก็โดนบังคับครับเนื่องจากเคยไปนอนกับสีกาสีกาถ่ายคลิปไว้ นะพอถ่ายคลิปไว้ก็มาไถเงินทีละ10 ล้าน20 ล้านไถไปไถมาไป200 ล้าน800 ล้านอะไรว่าไป ก็เดี๋ยวก็วางแผนใหม่ก็ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาก็ไปแจ้งความว่าสีกามาแบล็กเมล นะครับรีดเอาทรัพย์นะรีดเอาทรัพย์ก็มีอยู่แล้วประมวลกฎหมายอาญามาตรา338มั้งเดี๋ยวเปิดนะ นะครับมาตรา338นะ นี่ให้ความรู้เลยเพราะนั้นหลวงพ่อก็จ้างทนายสู้คดีแนวนี้แหละครับ นะ มีคนมาข่มขู่จะเปิดเผยความลับถ้าเปิดเผยแล้วจะทำให้ตัวเองเนี่ยเสียหายก็เลยยอมจ่ายตังค์เขาเรียกว่ารีดเอาทรัพย์จำคุกตั้งแต่1 ถึง 10 ปี338เนี่ยนะหลวงพ่อสู้แนวนี้ ใสเลยอะ อะไรทำนองมันก็สามารถแต่งเรื่องกันได้เพราะเงินมันเปลี่ยนหมดตำรวจบางคนบางขั้นมันก็สามารถบิดกระดงคดีได้มันได้หมดคือขอให้มีเงินอ่ะมันเปลี่ยนได้หมดอ่ะ นะครับบางคนบอกเฮ้ยไปยิงเขาตายไม่ต้องติดคุกไม่ต้องติดคุกครับถ้าเกิดเป็นเรื่องป้องกันตัว นะเพราะการกระทำความผิดตามกฎหมายเนี่ยอาญาเนี่ยมาตรา59นะถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนฟังรายการอาจารย์เดนะเหตุในการที่ไม่ต้องรับผิดตามกฎหมายนะ ฟังอาจารย์เดหนึ่งป้องกันตัวมันจะฆ่าผมมันชักปืนมาผมเลยยิงมันตายอย่างเงี้ย ยิงตายก็ไม่มีความผิดป้องกันตัวสองจำเป็น นะไฟมันไหม้ก็เลยต้องแบบไงทุบกำแพงข้างบ้านอย่างเงี้ยก็ไม่มีความผิดนะจำเป็นข้อสามขาดเจตนาไม่รู้เข้าใจผิด ขาดเจตนาสำคัญผิดก็ไม่ต้องรับผิดครับเพราะเราไม่รู้ เข้าใจผิดนะเห็นนะ บันดาลโทสะเขาด่าพ่อด่าแม่เราเป็นลูกโสเภณีเราก็เลยเป็นไง ยิงเขาตายแทงเขาตายอันนี้ก็ ศาลจะลงโทษน้อยเพียงใดก็ได้นะเช่นบางทีเราไปเห็นเมียเรานะ กำลังนอนจ้ำจี้มะเขือเปราะ นะเมียเรากำลังจ้ำจี้ขึ้นขึ้นลงลงอยู่กับ ผู้ชายเงี้ยพอเราเห็นปุ๊บเราก็ไปไง ยิงเข้าไปถ้าเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสเราก็บันดาลโทสะศาลก็อาจจะลงโทษจำคุก3 ปีรอการลงโทษเราไม่ต้องติดคุกนะเรายิงไปสัก200 นัดเราก็ไม่ต้องติดคุกอย่างเงี้ยเรียกว่าบันดาลโทสะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ใช่เราไปทำเขาตายไปบาดเจ็บสาหัสต้องติดคุกไม่เกี่ยวนะ ถ้าเราได้ที่ปรึกษาดีๆเขาแนะนำได้เหตุในการที่เราไม่ต้องรับผิดหรือรับผิดน้อยลงเนี่ยคือหนึ่งป้องกันจำเป็นสำคัญผิดขาดเจตนาบันดาลโทสะ5 อย่าง นี่คือเหตุที่จะอ้างได้ตามกฎหมายฟังรายการจารย์เดย์แล้วแม่งฉลาดเห็นนะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ฉลาดจะได้รู้ นะไม่ใช่ไปยิงเขาไปแทงเขาไปอะไรต่างๆต้องติดคุกไม่เสมอไปถ้าเคลียร์กันได้รูปคดีแม่งเปลี่ยนหมดเนี่ย นะครับนี่คือโลกแห่งความเป็นจริง นะจะยิงกี่นัดกี่อะไรไม่เกี่ยวหรอก นะครับเหตุที่ต้องยิงเยอะเพราะอะไรเกรงว่าเขาจะยิงสวนมาก็เลยยิงไปตกใจเลยยิงไป200 นัดอะไรเงี้ย นะครับ นะครับวันนี้ก็พี่เดย์ก็ให้ความรู้แต่ไม่ใช่เอาไปใช้ในทางที่ผิดใช้ในทางที่ถูกต้อง นะครับเพราะฉะนั้นเวลามีคดีความเรามีทางออก นะและสมัยนี้ก็มันคุยกันได้หมดอ่ะ ในชั้นตำรวจชั้นอัยการมันสามารถคุยกันได้พูดคุยกันได้ เรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็กถ้ามีเงินมีเส้นมีอะไรต่างๆมันหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปโลกนี้ นะ ยึดทรัพย์ผู้หญิงได้ไหมครับก็ถ้าเป็นเงินวัดหนึ่งก็ต้องยึดมันจะมีเหลือเราไปเล่นการพนันหมดแล้วมั้ง หรือเอาไปให้ผัวให้ใครแล้วมันจะเหลืออะไรอ่ะนะเงินบริจาค นะครับนะประชาชนก็บริจาคให้พระ พระก็แทนที่จะไปบำรุงวัด ก็ไปบำรุงหมีซะ บำรุงสีกาบำรุงเว็บอะไรก็ว่าไป แต่เราก็ไม่รู้ว่า นะมันจะเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จอะไรต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสีกาและทั้งเจ้าวาดนะให้ความเป็นธรรม นะครับ ข้างบ้านเสียงดังยามวิกาลจัดการอย่างไรก็อัดคลิปอัดเสียงอัดวิดีโอเรียกตำรวจมา เวลาตำรวจมาก็ถ่ายคลิปวิดีโอก็ดูว่าจะว่ายังไงถ้ายังไม่รู้เรื่องมีอะไรต่างๆก็ฟ้องศาลให้ศาลสั่งพอศาลสั่งไม่ทำก็ติดคุก ใช้อำนาจศาลอย่าไปเอะอะโวยวายเดี๋ยวมันยิงตายซะก่อน นะครับ นะครับเข้าใจนะเป็นไงฟังรายการพี่เดแล้วเป็นไงบอกแล้วได้ความรู้พี่เดให้ความรู้นะ <coughs> นะครับนี่ครับ ถามเศรษฐกิจบอกนายกบอกบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจวันนี้ชี้ชะตาแจกเงินหมื่นเฟสขา3ไม่มีอะไรนะครับ รัฐบาลแพทองธารชินวัตรมีอย่างเดียวครับประเทศชาติจะเจริญครับมีทางเดียวคือแจกตังค์ครับ นะครับแจกตังค์กู้เงินมาแจกไม่มีก็แจกนะฮะ ผมไม่เห็นด้วยนะครับผมไม่เห็นด้วยกับเรื่องการแจกเงินครับนะครับมันต้องดูว่าทำยังไงให้ประชาชนสามารถทำมาหากินเก่งแข่งขันได้ส่งออกได้การท่องเที่ยวอะไรต่างๆน่าจะไปเน้นอย่างนั้นนะแจกเท่าไหร่ผมว่าแม่งก็เป็นไง ประเทศก็ไม่เจริญหรอก นะครับต่อไปก็เอาสนามหลวงไปเป็นหลักประกันแล้วเพราะว่าหมดนะแจกอย่างเดียวกู้เข้ามากู้เข้ามาแล้วเอาที่ไหนไปคืนน่ะ เพราะเงินจะมาแจกมันต้องกู้อ่ะกู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆว่าเป็นไงจบ นะครับนะทิดแย้มถูกผู้หญิงขู่เอาเงินจริงต้องไปแจ้งความไม่ใช่กินหมีก็ถูกต้องโดยหลักแล้วแต่ไปแจ้งความยังไงก็เป็นข่าวดังเนี่ยข่าวดังก็โดนปลดจากเจ้าวาดเขาก็เลยไม่กล้าแจ้งความ นะครับ พนักงานบริษัทมีสิทธิ์หักเงินเดือนไหมครับไม่มีครับตามกฎหมายแรงงานนะครับไม่สามารถจะหักเงินเดือนลูกจ้างได้ยกเว้นเขายอมตกลงให้ นะครับ นะครับ นะครับแตงโม case been judged on 21st May recently นะครับใช่ครับเร็วๆนี้ครับนะจะมีการตัดสิน นะครับ นะครับตัดสินนะฮะก็คือ make sentence นะครับ